สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูตุ๊กในวิชาการงานอาชีพนะคะวันนี้เราจะมาแบบผ่อนคลายกันสักนิดนึงนะคะเป็นการเรียนปลเล่นด้วยการพับกระดาษเป็นของเล่นนะคะคิดว่าเด็กๆคงต้องได้เคยเห็นพี่ๆนะคะหรือว่าตัวเองนะคะอาจจะได้เคยทํามาแล้วบ้างก็ได้นะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะกันไกลกาวไม้บรรทัดกระดาษสีหรือจะเป็นกระดาษ สีขาวนะคะกระดาษที่ใช้แล้วก็ได้นะคะแล้วก็ดินสอค่ะตัวอย่างนะคะวันนี้ก็จะมีรูปสุนัขนะคะรูปแมวแล้วก็รูปสุนัขที่เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นรูปหมีใช่ไหมคะอ่าใช่แล้วค่ะสรุปบทเรียนวันนี้นะคะการประดิษฐ์ของเล่นจากกระดาษได้ด้วยตนเองนะคะเป็นการรู้จักนําวัสดุอุปกรณ์มาใช้ให้เกิดประโยชน์และทําให้เกิดความภาคภูมิใจในชิ้นงานของตนเองนะคะเมื่รคตุกแนะนํานะคะตัวอย่างแล้วก็ อุปรกรณ์ที่ต้องใช้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเด็กๆมาชมคลิปวิดีโอนะคะที่จะเป็นการพาเด็กๆพับพับกระดาษนะคะว่าจะเป็นรูปอะไรนะคะติดตามได้เลยค่ะ Is up, It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. In no matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day, and we're smiling. To your time. I guess our hearts cannot lie. And it feels so bright, it's like a love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside.